ครับวันนี้ผมจะมาเล่นมายากลกลหนึ่งนะครับ ชื่อว่ามายากลถ้วยบอลนะครับถ้วยบอลนี่ถ้วยบอลถ้วยบอล นะครับ อันนี้เป็นถ้วยบอลวิเศษนะครับสั่งซื้อมา นี่ครับ เปิดออกมามันจะมีลูกบอลอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นลูกบอลจริงนะ หลังจากนั้นนะครับ ผมได้ครอบมันไว้นะครับ เกิดอะไรขึ้นกับมัน ถ้าผมครอบมันไว้ ก็ เอาไม้เท้าวิเศษออกมาแล้วกัน ผมไม่ได้เอาไม้แว่นมา ไม้แว่นนี่อยู่ที่อีกหลังอีกร้านนะครับ ดูนะครับ นี่ โอ้มันเกย ใครตด ไม่ได้ตดนะครับ เป่าเป่าเป่าแล้วลูกบอลหายไปเลย งงใช่ไหมครับ งงไม่งงเขียนข้อความเขียนความคิดเห็นไปเถอะ ผมให้เขียนนะครับ ว่างงไม่งงนะครับ งงก็บอกมาเลย ผมไม่ว่าไม่ด่าหรอก แล้วก็ เนี่ยผมเห็นว่าลูกบอลมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยหยิบกลับมา ปึ๊บใส่เข้าไปโอ้มันก็เกยปุ๊บเปิดออกมา มีลูกบอลแล้ว นี่ เป็นไงนะครับ มายากลชุดนี้นะครับก็ถ้าเป็นอันเล็กนะก็ขายถูกอยู่นะครับ ที่จริงอันใหญ่มันก็ประมาณคืบนึงประมาณเนี้ย เนี่ยเห็นไหมมันเป็นอันเล็ก ของใหญ่มันจะประมาณนี้ นี่ อันนี้อันเล็กเนี่ย ขนาดมือผมกำแบบนี้ได้เลย อันใหญ่เนี่ยมันจะประมาณนี้เลยเนี่ย นะครับ ผมจะเล่นให้ดูอีกรอบกันนะครับ นี่ มีบอลนะครับ มีบอลปึ๊บ โอ้มันเกย เป่าไป หายไปเลย ใส่เข้าไปใหม่ๆปึ๊บลูกบอลอยู่นี่ ใส่เข้าไป โอ้มันก็เกยฟิงโอ้ my god.